รอบนี้ครับมาแบบสายลับก่อนนึกว่าเลือกแค่อย่างเดียวไม่ใช่นะคือคู่แข่งเลือกอะไม่ทำมันนั้นเว้ยแล้วเราทำที่เหลือทั้งหมด <laughs> ความสามารถเรียงการนะครับไว้บนสุดหรือว่าใต้สุดของ deck สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับการรีวิวไอโดลอนสีเขียวนั่นเองครับนี่เลยโอ้โห สีเขียวนะครับจากที่เป็นกล่อง starter deck ของเขาเนี่ยจะเป็นแนวแบบนายพลทหารใช่ไหมรอบนี้ครับมาแบบสายลับมาเป็นไงสีเขียวนะครับแน่นอนครับว่าด้านหลังของเรานั้นก็จะมีฉายาของเขาไม่ใช่ฉายาบอกว่าเป็นชื่อของเขาพร้อมประวัติโดยคร่าวนะครับเธอเป็นแม่ค้าข้อมูลรายใหญ่ในตลาดมืดข้อมูลของเธอนั้นลือกันว่ามีมูลค่าสูงมากนี่นะครับมันเป็นที่มาที่ไปของฮีโร่ตัวนี้แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับใครอยากอ่าน ตามอ่านแบบเต็มๆของ Eidolon เนี่ยก็ลองเข้าไปในเพจของเขาครับไปอ่านกันได้เนาะแต่วันนี้ครับสิ่งที่สำคัญสำหรับช่องเราก็คือเราจะมารีวิว skill กันว่าแต่ละใบในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้างแล้วก็มี skill อะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับว่ากล่องนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ชุดพร้อมเล่นนะครับเพราะว่า เขาจะให้ฮีโร่ของเรามาแค่1ตัวเนาะในการเล่นไอโดลอนเนี่ยต้องมีฮีโร่2ใบนะครับถึงจะเริ่มเล่นได้นะครับเพราะว่านี่มันเป็นชุดเสริมด้วยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเล่นไอโดลอนตอนนี้นะครับก็คือจะต้องซื้อชุดนี้1ชุดกับหรือกับอีกชุดหนึ่งหรือว่าคุณจะเริ่มต้นในการไปซื้อใน Starter Deck ที่ออกมาก่อนนี้อันนั้นน่ะจะ1กล่องพร้อมเล่นเลยทันทีเพราะว่าเขาจะให้ฮีโร่มา2ใบนะครับชุดเสริมนี่ก็มี5สีด้วยเช่นกันนะครับ มาเดี๋ยวเราพามาดู skill ของฮีโร่แล้วก็ ultima หรือว่าท่าไม้ตายของเขากันดีกว่าเนาะ นี่เลย เริ่มที่ฮีโร่ก่อนฮีโร่นะครับใบนี้เขาบอกว่า Ether เป็น X นะครับแล้วก็จ่าย2 HP นะครับอ๋ออันนี้เป็นจ่าย HP แทนนะครับก็แนวสีเขียวแล้วแหละเนาะ เล่นการ์ด action นะครับ Strategy ที่มี Cost X 1 ใบจาก drop ของเรานะครับ หลังเล่นการ์ดไปนั้นเสร็จเนี่ย remove มันนะครับอ๋อก็คือแบบไม่ได้ตก drop ไง ก็คือแบบว่าพอมันอยู่ใน drop อยู่แล้ว <laughs> มันไม่ตก drop มันถ้าเกิดมัน drop อีกเดี๋ยวมันโกงไปนะครับ มันใช้ไปแล้วมันก็เด้งออกนอกเกมไปเลยใช่ไหมมัน remove นะครับแล้วก็ Ultima นะครับเป็น cost 3นั่นเองนะครับตัวค่า acquire ของมันเนี่ยเขาบอกว่าคู่แข่งมีการ์ดในสนามแล้วก็ทรัพยากรรวมกันนะครับ6ใบขึ้นไปก็ไม่ได้ยากนะ แล้วก็ Unleash นะครับคู่แข่งเลือกความสามารถหนึ่งอย่างเอาไว้คู่แข่งเลือก จั่วการ์ด3ใบนะครับอันแรกอันที่2คือนำการ์ด3ใบบนของ deck เราเนี่ยใช้เป็นทรัพยากรนะครับอันที่3คือฟื้นฟู9 HP แล้วก็ยกเลิกความสามารถที่ถูก เลือกความสามารถที่เหลือเกิดตลอดแล้ว คือให้คู่แข่งเลือกก่อนนึกว่าเลือกแค่อย่างเดียวไม่ใช่นะคือคู่แข่งเลือกอะไม่ทำมันนั้นเว้ยแล้วเราทำที่เหลือทั้งหมด <laughs> นะครับอันนี้แบบถ้าเกิดบอกให้หมดคู่แข่งอาจจะมีงงนะเฮ้ยให้เลือกผิดก็แบบว่า คือเป็นทางที่คู่แข่งเลือกเองนะครับ <laughs> ต่อไปก็เป็นดูตัว deck กันบ้างดีกว่านะครับใบนี้ครับ cost 1โอ้ย attack 0 defense 0นะครับผมไม่ต้องบอก attack 0 guard 0นะครับแสดงว่า skill น่าจะดีแน่เลยนะแบบนี้ เขาบอกว่าไม่สามารถใช้การ์ดใบนี้กับการ์ดโจมตีใน main phase เดียวกันได้นะครับ แล้วก็มีวงเล็บเล็กๆเอาไว้ด้วยว่า หากใช้การ์ดนี้หรือการ์ดโจมตีแล้วใน main phase นี้นะครับ จะไม่สามารถใช้การ์ดอีกไม่ได้นะครับ แล้วก็ play นะครับ ถ้าเกิดเล่นการ์ดนี้เนี่ยฟื้นฟู2 Aether นะครับ จากนั้นเนี่ยคู่แข่งนำการ์ด1ใบบนสุดของเขาเนี่ยชาร์จเป็นทรัพยากรนะครับนี่แล้วก็แน่นอนครับว่าแม้ว่าจะเป็นชุดเสริมนะครับของ Eidolon เนี่ยเขาก็ให้การ์ดมาแบบละ4ใบเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปหาหลายกล่องนะครับ เพียงแค่ 1 กล่องก็จบแล้วเนาะ cost 1แล้วครับ ไม่สามารถใช้การ์ดนี้กับฟื้นฟูเอเธอร์หรือชาร์จทรัพยากรใน main phase เดียวกันได้นะเมื่อเล่นการ์ดนี้นะครับจั่วการ์ด2ใบจากนั้นเนี่ยคู่แข่งจั่วการ์ด1ใบนะครับ แล้วเขามีวงเล็บเมื่อกี้ไปด้วยนะข้ามไปนะครับเขาบอกว่าหากใช้การ์ดนี้แล้วเนี่ยใน main phase นี้ครับจะไม่สามารถฟื้นฟูเอเธอร์หรือว่าชาร์จทรัพยากรได้นะครับ หรือไม่สามารถใช้การ์ดนี้ได้ถ้าใน main phase นี้เราฟื้นฟูเอเธอร์หรือว่าชาร์จทรัพยากรไปแล้วนะครับโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดดีๆนะครับแล้วก็นี่เลย Stun Gun นะครับ Attack หรือว่า Guard Success นะครับ Rest Unit ศัตรู1ใบนะครับ อันนี้เป็นความสามารถ Rest นะครับ ตอนแรกคือผมก็งงเหมือนกันว่ามันสัญลักษณ์อะไรนะครับตั้งแต่ที่เราเคยพูดไปตอนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ผมไปดูมาแล้ว มันเป็นความสามารถ rest หรือว่าการวางนอนนั่นแหละครับ Power Strike นะครับผมใบนี้เนี่ย Attack หรือว่าการ์ดนะครับ แสดง 1 ใบนะครับบนสุดของเราของ deck เรานะครับ การ์ดนี้ได้ Attack แล้วก็ Defense บวก1ตาม cost นะ โอ้ พึ่งดวงนิดหน่อยนะ แต่ว่าจริงๆ Attack กับกลางเขาก็ค่อนข้างเยอะนะ 4-4 ของการที่แสดงจากนั้นนะครับนำการที่แสดงไว้ไว้ใต้สุด deck นะครับ แอบวัดดวงนิดนึงแล้วก็นี้ครับ The Black Market นะครับ อันนี้เป็น unit นะครับ แต่ว่าเป็น unit ที่เป็น static นะครับผม หนึ่งครั้งต่อ turn เขาบอกว่าเมื่อเราเสีย HP จากความสามารถของการ์ดเราครับ ได้รับ1 Aether นะครับ ซึ่งการเสีย HP เนี่ยมันเป็น skill ที่ค่อนข้างพบได้เห็นบ่อยในสีเขียวอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็นี่ครับ String Agent นะครับ เมื่อลงสนามนะครับ Enter เนี่ยหรือว่า Destroy ก็ได้นะครับ Foresight 2 นะครับผมก็คือเรียงการ์ดไว้บนสุดหรือว่าใต้สุดของ deck เรานะครับเพราะก็ไป combo กับหลาย ๆ ใบได้ดิมัน combo กับไอ้นี่ก็ได้นี่หว่า เนี่ยเอาไป combo กับ นี่ก็ได้นะ เนี่ยว่าที่บวกตาม cost อะไรอย่างเงี้ยนะก็แอบดูกองแล้วก็ วางอันนี้อ๋อมันเป็น deck ที่ค่อนข้างใช้เทคนิคนิดหนึ่งนะเนี่ยสีเขียวนะครับ Exciting Exploitation นะครับผม เป็นการ์ดเขาบอกว่า rest unit ของเรา x ใบนะครับ แล้วก็เป็น Foresight x บวก1นะครับอ๋อก็จะเป็นแบบว่าเปิด top ตามจำนวนที่ rest นะครับ ถ้า x เนี่ยเป็น 4 ขึ้นไป หรือว่าเรา rest 4ใบขึ้นไปเนี่ย สามารถเล่นการ์ด1ใบที่ถูกแสดงโดยไม่ต้องจ่าย cost ได้นะครับ ที่เหลือเรียงไว้บนสุดหรือว่าใต้ deck ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นอธิบายนะ Foresight x คืออะไรก็คือแบบค่า x ที่เราคุ้นเคยกันในสมการแหละนะ ตัวแปรตัวแทนค่านะครับ อันนี้เป็น Savage นะครับเขาบอกว่านำการ์ดไม่เกิน 3 ใบจาก drop ของผู้เล่นใดก็ได้เรียงไว้ใต้สุด deck ของเจ้าของนะครับ ถ้าเราเรียงการ์ดใน 3 ใบนะครับ จะได้จั่วการ์ด1ใบ มันเป็นวรรคมันงงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ เป็นคุมิระนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวละครจิบินั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นแบบอารมณ์แบบจิบิ SD อะไรประมาณนี้เป็นแบบตัวละครหัวโตน่ารักน่ารักนะครับ ซึ่งตัวคุมิระเนี่ยก็คือเป็น expansion set ของสีเหลืองนะครับ ที่ออกมาพร้อมกันนี่แหละนะครับ เราก็รีวิวไปแล้วเช่นกันนะ ก็จะเป็นการ์ดสุ่มนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อชุดนี้มาคุณอาจจะไม่ได้คุมิระก็ได้อาจจะเป็นได้ใบอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมสุ่มได้เป็นคุมิระนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากเล่น deck ของน้องเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ในตัว expansion set สีเหลืองนะครับ เป็นคุมิระนั่นเองนะแต่นี้เป็นการสุ่มได้นะเพื่อใครแบบว่าเบื่อแบบสายแบบทหารทหารนะในทีมนั้นแบบไม่ค่อยชอบแบบทีมทหารเลยอ่ะนี่ มาเป็นธีมของสายลับกับเราได้นะครับ ในสีเขียวชุดนี้ครับ expansion set ของ Eidolon สีเขียวนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าวันที่ผมรีวิวคลิปนี้นี่ก็คือวางจำหน่ายแล้วตามร้านการ์ดใกล้บ้านท่านนะครับ สามารถไปเช็คกับร้านค้าแถวบ้านได้ว่าเฮ้ยได้เอาการ์ดตัวนี้มาลงหรือเปล่านะครับได้เลยหรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกเนี่ยทางออนไลน์ก็มีหรือว่าจะทักไปถามของเพจ eidolon tcg ก็ได้เช่นกันนะครับก็สามารถไปจับจองมือเจ้าของแล้วก็ไปลองเล่นกันได้นะครับคลิปเล่นแบบคร่าวๆในช่องเราก็มีเหมือนกันย้อนกลับไปดูได้หรือว่าจะไปดูเต็มๆของในของ Eidolon ก็ได้เช่นกันครับประมาณนี้แหละครับสำหรับช่อง Mewtation คลิปนี้ก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ให้กับช่อง Mewtation ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับ